สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกในหน้าช่องทาง YouTube ของเราทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้ถือว่ามีค่อนข้างหลายคู่นะครับวันนี้ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นลีกหลักๆของยุโรปนะครับวันนี้นะครับเราหยิบมาฝากกันถึง8คู่เลยนะครับแล้วใน8คู่ที่เราหยิบยกมานี้นะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างน่าลงทุนสำหรับนักลงทุนประจำวันนี้นะครับ แล้วในส่วนของแนวทางเมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับก็ลงไว้ให้จะเป็นคู่ระหว่างขอนแก่นนะครับที่เปิดบ้านเจอกับทางด้านของแบงคอกนะครับก็เป็นไทยลีกคู่6โมงนะครับในส่วนของคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านของสกอร์สูง 2.75 นะครับก็จบ 90 นาทีไป 3-0 นะครับมาได้ประตูที่ 3 ในช่วงนาทีบาปนะครับก็กินครึ่งกันไปนะครับแต่โดยรวมนะครับต้องบอกว่าไทยลีกนะครับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้นะครับทำเงินให้กับเราทุกวันเลยนะครับก็ถือว่าบินเต็งบินเน้นของเรานะครับยังไม่ทำให้สมาชิกในกลุ่มผิดหวังนะครับยังเดินหน้าทำเงินกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วสำหรับคู่บอลของเราในวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ามีคู่ที่ผมค่อนข้างชอบอยู่หลายคู่เลยนะครับส่วนคู่ไหนนะครับค่อนข้างน่าลงทุนนะครับขอเช็คราคาช่วงเย็นอีกทีนะครับแล้วเจอกันในกลุ่ม Family ของเราก่อน 2 ทุ่มนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มของเรานะครับสามารถแอดไลน์ @jp777 อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดสกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลานะครับก็ขอแนะนำว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับแล้วสำหรับตอนนี้นะครับก็ยังเปิดให้สมาชิกใหม่เข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์แล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับเรากันได้เลยนะครับ ในส่วนของคู่แรกในวันนี้เรามากันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นคู่ระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับทางด้านของซังเปาลีนะครับทางด้านยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับเกมลีกนัดเปิดสนามพวกเขาบุกไปแบ่งแต้มกับไมล์05มา 1-1 นะครับส่วนทางฝั่งของซังเปาลีนัดเปิดสนามเปิดบ้านแพ้ให้กับไฮเดนไฮม์ไป 2-0 นะครับแล้วสำหรับ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันนะครับเกมล่าสุดในลีกพบกันเป็นซังเปาลีเปิดบ้านเฉือนยูเนี่ยนเบอร์ลินไป 3-2 แต่เกมล่าสุดนะครับในรายการอุ่นเครื่องที่ทั้งคู่พบกันเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับอุ่นเครื่องเอาชนะซังเปาลีไปได้3-2นะครับถือว่าคู่นี้3เกมล่าสุดรวมทุกรายการที่พบกันนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเอาชนะไปได้2เกมซังเปาลีเอาชนะไปได้1เกมนะครับทางด้านของแฮนดิแคปในเกมนี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นยูเนี่ยนเบอร์ลินต่อครึ่งลูกนะครับก็ถือว่าถ้าเราดูจากสถิตินะครับเจ้าถิ่นวันนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีมีภาษีมากกว่าเลยนะครับแล้ว3เกมของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับรวมทุกรายการพวกเขาชนะไป1แล้วเสมอไป2นะครับ ส่วนทางด้านของซังเพาลีเอง3เกมล่าสุดนะครับชนะ1เสมอ1แล้วแพ้ไป1ด้วยกันนะครับแล้วสำหรับผลงานของซังเพาลีในการบุกมาเยือนยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับในช่วง5เกมล่าสุดต้องบอกว่าไม่สามารถบุกมาเอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเป็นทางด้านยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะรวดไปทั้ง5เกมนะครับถือว่าผลงานในถิ่นนะครับในการเจอกับซังเพาลีนะครับทางด้านเจ้าถิ่นวันนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีมากกว่าพอสมควรนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างเชียร์เจ้าถิ่นยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับมองว่าใน90นาทีนะครับน่าจะเบียดเฉือนเอาชนะทางด้านซังเพาลีนะครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับขอส่งยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านซังเพาลีไปได้ในเกมวันนี้นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเรามากันที่อิตาลีนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเวเนเซียที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโตริโน่นะครับโดยสำหรับน้องใหม่นะครับทางด้านเวเนเซียนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากซีรีส์ B นะครับผลงานในเกมนี้อย่างเป็นทางการนะครับ3เกมล่าสุดนะครับรวมบอลถ้วยอิตาเลียนคัพนะครับ พวกเขายังหาชัยไม่เจอเป็นการเสมอไป1แล้วแพ้ไป2นะครับ2เกมในการออกสตาร์ทลีกฤดูกาลนี้นะครับเป็นการบุกไปแพ้ลาซิโอ 3-1 แล้วเกมล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับฟิออเรนติน่ามา 0-0 นะครับถือว่ายังหาชัยไม่เจอสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ในส่วนของผู้มาเยือนโตริโน่เองนะครับ3เกมนะครับรวมบอลถ้วยพวกเขาชนะไป2แล้วเก็บชัยไป1นะครับ2เกมในลีกเสมอ1ชนะ1เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนอตาลันต้า 2-1 ด้วยกันนะครับแล้วในเรื่องของการลงทุนใครลงทุนกับโตริโน่3เกมล่าสุดต้องบอกว่าทำเงินรวดไปทั้ง3เกมนะครับผลงานถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีเลยส่วนคู่นี้นะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาในเกมวันนี้ให้เป็นโตริโน่ต่อครึ่งลูกนะครับก็สำหรับแฮนดิแคปในคู่นี้นะครับให้เป็นผู้มาเยือนโตริโน่ค่อนข้างดูดีมีภาษีมากกว่าส่วนจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันนะครับในช่วง4เกมล่าสุดนะครับออกเสมอไป2เกมโตริโน่เอาชนะไปได้1เกมแล้วก็เวเนเซียเอาชนะไปได้1เกมนะครับเกมล่าสุดพบกันเมื่อปี 2022 นัดนั้นเวเนเซียบุกไปเอาชนะโตริโน่ในบ้านมาได้2-1นะครับถือว่า Head to Head ในคู่นี้นะครับเจอกันทีไรค่อนข้างสูสีนะครับแล้ว3เกมที่โตริโน่บุกมาเยือนเวเนเซียนะครับบุกมาเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้นะครับจากผลงานสถิตินะครับถึงแม้ทางด้านเวเนเซียจะออกสตาร์ทในลีกฤดูกาลนี้นะครับทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับกับการทางฝั่งโตริโนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างน่าพอใจนะครับแต่วันนี้นะครับทางด้านเวเนเซียได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับแล้วเกมล่าสุดพวกเขาบุกไป คว้า1คะแนนจากฟิออมาได้นะครับเกมนี้นะครับมองว่าเวเนเซียมองว่าไม่แพ้นะครับเก็บมาได้1คะแนนก็น่าจะเป็นที่พอใจแล้วนะครับขอวางไปทางด้านเจ้าถิ่นเวเนเซียนะครับมองว่าใน90นาทีน่าจะยันเสมอทางด้านโตริโน่ไปได้นะครับในส่วนของคู่ที่3นะครับก็จะเป็นอินเตอร์มิลานที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอตาลันตานะครับลงเตะกัน 1:45 ทางด้านของมิลานเองนะครับในการลงเตะฤดูกาลนี้ไป2เกมนัดแรกบุกไปเสมอเจนัว 2-2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไป 2-0 นะครับ2นัดมี4คะแนนในส่วนผู้มาเยือนอตาลันตานะครับ2เกมในลีกบุกไปเอาชนะเลเช่ 4-0 นะครับและเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับทางด้านของโตริโน่ไป 2-1 นะครับ Head to Head ของคู่นี้พบกันในช่วงหลังนะครับต้องบอกว่าเป็นอินเตอร์นะครับดูดีกว่าชัดเจน5เกมล่าสุดพบกันนะครับอินเตอร์ชนะอตาลันต้าไปรวดทั้ง5เกมนะครับโดยในเกมลีกเกมล่าสุดพบกันอินเตอร์เปิดบ้านถล่มอตาลันต้าไปถึง4-0 นะครับคู่นี้นะครับต้องยอมรับเลยว่า Head to Head นะครับเป็นเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานนะครับดูดีกว่าอตาลันต้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาครึ่งควบลูกนะครับค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็มองว่าวันนี้นะครับอินเตอร์นะครับได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่นะครับในการเจอกับอตาลันต้าเองในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ผลงานก็ไม่ค่อยสู้ดีนักด้วยนะครับแล้วสำหรับสภาพความพร้อมนักเตะนะครับที่ผมไปเช็คมาทางฝั่งอินเตอร์ถือว่าวันนี้ full team สุดๆนะครับตัวหลักไม่มีบาดเจ็บเลยส่วนทางด้านอตาลันต้านะครับถือว่าตัวหลักมีบาดเจ็บกันไปหลายคนด้วยกันนะครับจะไม่มีทางด้านตัวความหวังอย่างเจียนลูค่าซักคามาคานะครับที่มีอาการบาดเจ็บดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับนันนี้ก็ลงช่วยทีมไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นนิโคโลซานิโอโลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวหลักๆที่เหลือนะครับก็น่าจะอยู่กันครบนะครับวันนี้นะครับผมมองว่าทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับได้เล่นในถิ่นของตัวเองแล้วสถิติในการลงเล่นในบ้านเจอกับทางด้านอตาลันต้านะครับดูข่มผู้มาเยือนพอสมควรเลยคู่นี้นะครับ3เกมของอตาลันต้าในการบุกมาเยือนอินเตอร์เป็นการแพ้รวดไปทั้ง3เกมนะครับแล้วใน3เกมนี้นะครับเสียไปถึง8ประตูนะครับยิงอินเตอร์ได้เพียง2ประตูเท่านั้นนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าผมก็ยังเชียร์ไปทางด้านของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานนะครับเราไปลุ้นกินเต็มเอาแล้วกันโดยมองว่า1เม็ดมีแน่นะครับเราไปลุ้นเม็ดที่2กันได้เลยนะครับผลงานของอินเตอร์ในบ้านนะครับค่อนข้างไว้ใจได้นะครับมองว่าวันนี้อินเตอร์ไม่พลาด3คะแนนนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสจะเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกลียงเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสตาร์บูกนะครับ ทางฝั่งของเจ้าถิ่นลียงเองนะครับเปิดฤดูกาลมา2เกมผลงานค่อนข้างแย่มากๆนะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้ไปทั้ง2เกมนะครับเสียไปถึง5ประตูแถมยิงประตูยังไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ นัดแรกบุกไปแพ้แลนซ์ 3-0 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โมนาโก 2-0 นะครับถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างแย่ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนสตาร์บุกนะครับออกสตาร์ทถือว่าค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับ2นัดมี4คะแนนเกมแรกนะครับบุกไปเสมอกับมงเปลีเย่ 1-1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแลนไป 3-1 นะครับถือว่าออกสตาร์ทฤดูกาลค่อนข้างน่าพอใจเลยสำหรับผู้มาเยือนสตาร์บุกในส่วน Head to Head ของคู่นี้ที่พบกันนะครับถือว่าค่อนข้างสูสี3เกมล่าสุดพบกันลียงชนะไป1สตาร์บุกชนะไป1แล้วก็เสมอกันไปอีก1นะครับแต่เกมล่าสุดเป็นโอลิมปิกลียงเปิดบ้านเฉือนสตาร์บุกไป 2-1 นะครับคู่นี้นะครับ Head to Head พบกันช่วงหลังนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับแต่แฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นลียงต่อครึ่งควบลูกนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับด้วยผลงานการออกสตาร์ทของลียงนะครับถ้าเราดูจากสถิตินะครับค่อนข้างแย่แต่วันนี้เปิดบ้านต่อทางด้านสตาร์บุกนะครับที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านลียงเสียอีกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาในคู่นี้นะครับก็แอบเสียว่าจะเป็นบอลงานเหมือนกันนะครับเพราะจากผลงานของลียงนะครับถือว่าออกสตาร์ทค่อนข้างแย่นะครับแต่เปิดบ้านต่อสตาร์บุกครึ่งควบนะครับวันนี้นะครับถ้าเป็นบอลงานนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทำได้ค่อนข้างแสบนะครับแต่ผลงานของลียงในการเปิดบ้านนะครับในลีกเปิดบ้านเจอสตาร์บุก4เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไปได้3เกมนะครับสตาร์บุกบุกมาเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเป็นบอลงานนะครับผมก็ขอยอมเลยนะครับขอวางไปทางด้านเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงนะครับด้วยแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้ลียงน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านสตาร์บุกเก็บ3คะแนนแรกในฤดูกาลนี้ไปได้นะครับไปลุ้นกินเต็มที่เม็ดที่2กันได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับคู่ต่อไปเรามากันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างลูตันทาวน์ที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้าน QPR Queen Park Ranger นะครับ คู่นี้นะครับแชมเปี้ยนชิพเปิดลีกไป3เกมทางด้านของเจ้าถิ่นลูตันทาวน์นะครับยังหา3คะแนนแรกไม่เจอเป็นการแพ้ไป2แล้วเสมอไป1นะครับโดยเกมล่าสุดในบอลถ้วยคาราบาวคัพพวกเขาเสมอกับ Queen Park Ranger ใน 90 นาทีไป 1-1 นะครับแต่จุดโทษเป็น Queen Park Ranger นะครับเอาชนะลูตันทาวน์ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับผลงานก็ค่อนข้างแย่ต่อเนื่องนะครับสำหรับลูตันทาวน์หลังจากตกชั้นในพรีเมียร์ลีกส่วนทางฝั่ง QPR นะครับออกสตาร์ทในลีกไป3เกมนะครับ เก็บชัยยังไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นการเสมอไป2แล้วแพ้ไป1ในส่วนของเกมล่าสุดก็เอาชนะจุดโทษลูตันทาวน์ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันในช่วงหลังนะครับ เป็นทางด้านของลูตันทาวดูดีกว่า 3 เกมล่าสุดที่พบกันลูตันทาวเอาชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอกันไป 1 นะครับในลีกนะครับพบกันเกมล่าสุดเป็นลูตันทาวบุกไปเอาชนะควีนพาร์คมาได้ 3-0 ด้วยกันนะครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นลูตันต่อครึ่งลูกนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคู่นี้ถือว่าออกสตาร์ทในเกมลีกฤดูกาลนี้นะครับผลงานไม่ค่อยสู้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่สำหรับเกมนี้ใน 90 นาทีนะครับโอกาสออกไปที่ผลเสมอค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้ขอลองไปทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับน่าจะบุกมาคว้า1คะแนนจากลูตันทาวน์กลับบ้านไปได้นะครับ ในส่วนของคู่ต่อไปนะครับเรามากันที่ลีกของตุรกีนะครับคู่ระหว่างเฟเนบาเช่ที่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอารัญญาสปอร์นะครับทางด้านของลีกตุรกีนะครับก็เพิ่งเปิดลีกไป 3 เกมนะครับใน 3 เกมนี้ฟอร์มของเฟเนนะครับพวกเขาเก็บชัยไปได้ 2 เกมแล้วก็เสมอไปอีก 1 เกมนะครับเกมลีกเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะดิเซนสปอร์ไปได้ถึง 5-0 นะครับถือว่าเกมล่าสุดยิงค่อนข้างเยอะเลยสำหรับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับในส่วนของผู้มาเยือนอารัญญาสปอร์นะครับ3 เกมในลีกพวกเขายังหา 3 คะแนนแรกไม่เจอเป็นการเสมอไป 2 แล้วแพ้ไป 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านแบ่งแต้มกับกัสเทไป 1-1 นะครับ Head to Head คู่นี้พบกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเฟเนบาเช่นะครับดูดีกว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ5 เกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับทางด้านเฟเนเก็บชัยไป 4 เกมนะครับเสมอกันไป 1 เกมนะครับทางด้านอรัญญาสปอร์ไม่สามารถเอาชนะเฟเนได้เลยในช่วง 5 เกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับถือว่า Head to Head คู่นี้เจ้าถิ่นเฟเนดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับในส่วนของแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาก็ต้องยอมรับว่าให้เป็นเจ้าถิ่นเฟเนนะครับเปิดบ้านต่ออรัญญาสปอร์อยู่ที่ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับต่อค่อนข้างแพงเลยนะครับแต่ก็ต้องดูจากสถิตินะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอรัญญาสปอร์ผลงานในการเจอกับเฟเนนะครับเป็นรองค่อนข้างเยอะแต่ผลงานในการบุกมาเยือนเฟเนของอรัญญาสปอร์นะครับ3เกมล่าสุดถือว่าทำได้ดีเลยนะครับบุกมาเอาชนะไปได้1เกมเสมอไป1เกมนะครับแล้วก็บุกมาแพ้ให้เฟเนไป1เกมเกมล่าสุดบุกมาแบ่งแต้มกับเฟเนไปได้2-2นะครับคู่นี้นะครับถ้าเราดูจากสถิตินะครับทางด้านเฟเนเองนะครับนั้นล่าสุดก็เพิ่งระเบิดฟอร์มนะครับกดไปถึง5เม็ดนะครับแถม clean sheet ด้วยนะครับโดยคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับว่านอกใจเจ้าถิ่นเฟเนมาเช่ไม่ลงจริงๆนะครับด้วยผลงานของพวกเขานะครับแล้วยิ่งได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับเกมนี้ผมมองว่าไปวัดกันที่เม็ดแรกนะครับถ้าเม็ดแรกภายในครึ่งแรกนะครับลั่นมาสัก1เม็ดนะครับเม็ด2เม็ด3ไหลตามมาแน่นอนนะครับคู่นี้วางไปเจ้าถิ่นเฟเนบาเช่เปิดบ้านถล่มอรัญญาสปอร์นะครับ คู่ที่ 7 เราไปกันที่ลีกของเบลเยียมคู่ระหว่างลาซิ่งเกงที่จะเปิดบ้านเจอกับเวสเตอโรนะครับสำหรับเจ้าถิ่นลาซิ่งเกงนะครับลงเตะในลีกฤดูกาลนี้ไป 4 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แล้วแพ้ไป 1 มี 7 คะแนนรั้งอันดับที่ 8 ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งเวสเตอร์โลเองนะครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ผลงานยอดเยี่ยมเลยพวกเขาลงเตะไป 5 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แล้วแพ้ไปเพียงเกมเดียวนะครับมี 10 คะแนนเท่ากับจ่าฝูงอย่างอันเดอร์เลทนะครับแต่ลูกได้เสียเป็นทางด้านอันเดอร์เลทดีกว่านะครับก็ทางด้านเวสเตอร์โลนะครับรั้งรองจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับในส่วนของ Head to Head ที่ทั้งคู่พบกันในช่วงหลังนะครับ3เกมล่าสุดพบกันลาซิงเกงเอาชนะไปได้1เกมเสมอกันไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเสมอกันไป1-1ในบ้านของเวสเตอร์โลนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้เป็นลาซิงเกงต่อเวสเตอร์โลอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ให้เป็นเจ้าถิ่นลาซิงเกงนะครับค่อนข้างดูดีมากกว่าในเกมวันนี้นะครับแต่จุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคือผลงานของเวสเตอร์โลในการบุกมาเยือนลาซิงเกงนะครับโดยในช่วง 5 เกมล่าสุดที่บุกมาเยือนนะครับไม่สามารถบุกมาเก็บชัยได้เลยเป็นการบุกมาแพ้ไป 4 แล้วก็เสมออีก 1 นะครับเกมล่าสุดที่บุกมาก็เป็นการบุกมาเสมอกันไป3-3 ด้วยกันนะครับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปครึ่งควบลูกมองว่าวางไปทางด้านเจ้าถิ่นลาซิงเกงนะครับถึงแม้ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ผลงานค่อนข้างไม่ดีนะครับแต่เกมในบ้านนะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะเปิดบ้านนะครับเก็บ3คะแนนจากทางด้านเวสเตอร์โลไปได้นะครับถึงแม้ผู้มาเยือนเวสเตอร์โลจะมีผลงานในฤดูกาลนี้นะครับทำได้ค่อนข้างดีแต่เกมนี้นะครับสถิติมันฟ้องนะครับวางไปเจ้าถิ่นลาซิงเกงนะครับ1เม็ดมีแน่ไปลุ้นกินเต็มเม็ดที่2กันได้เลยนะครับคู่สุดท้ายนะครับเรามากันที่โปรตุเกสนะครับคู่ระหว่างโมไรเลเซ่เปิดบ้านเจอเบนฟิก้านะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของเจ้าถิ่นโมไรเลนเซ่เกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้สปอร์ติ้งบาก้า 3-1 นะครับทำให้ 3 เกมในลีกตอนนี้ชนะ 2 แพ้ไป 1 นะครับในส่วนของเบนฟิก้าเอง 3 เกมในลีกฤดูกาลนี้นะครับชนะ 2 แพ้ 1 เหมือนกันนะครับ2 เกมในลีกล่าสุดนะครับพวกเขาชนะด้วยไปทั้ง 2 เกมนะครับแถมใน 2 เกมนี้เก็บคลีนชีทไปได้ทั้ง 2 เกมนะครับผลงานถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่สำหรับ Head to Head ในคู่นี้พบกัน 3 เกมล่าสุดนะครับเสมอกันไป 2 เกมแล้วเกมล่าสุดเบนฟิก้าเอาชนะไปได้3-0นะครับผลงานที่พบกันนะครับส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปคู่นี้ที่เปิดออกมาให้เป็นเบนฟิก้านะครับต่อโมไรเลนเซ่อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ให้เป็นเบนฟิก้าค่อนข้างดูดีกว่าในเกมวันนี้นะครับแต่สำหรับสถิติของเบนฟิก้าในการบุกมาเยือนโมไรเลนเซ่นะครับต้องบอกว่า 5 เกมล่าสุดที่บุกมาเยือนโมไรเลนเซ่นะครับชนะไม่เกิน 1 เม็ดเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วยิ่ง 2 เกมล่าสุดที่บุกมาเยือนนะครับออกไปที่ผลเสมอทั้ง 2 เกมนะครับเกมล่าสุดในลีกก็บุกมาเสมอไป 0-0 สำหรับคู่นี้นะครับมองว่าอยู่เจ้าถิ่นโมไลเลนเซ่นะครับเต็มที่มองว่าถ้าแพ้นะครับแพ้ทางด้านเบนฟิก้าไม่เกิน1เม็ดหรือไม่นะครับพวกเขาอาจจะเปิดบ้านนะครับเก็บมาได้1คะแนนจากเบนฟิก้าก็เป็นได้นะครับเพราะออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้นะครับ3เกมในลีกนะครับแพ้ไปเพียงเกมเดียวชนะไป2คู่นี้นะครับผมมองว่าวางไปทางด้านเจ้าถิ่นโมเลนเซ่นะครับใน90นาทีไม่น่าจะเปิดบ้านแพ้ให้กับเบนฟิก้าวันนี้นะครับ ส่วนสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับนะครับแนวทางทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปของเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้หรือจะแอดไลน์ @jp777 อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับโดยตอนนี้นะครับกลุ่มของเราก็ยังเปิดให้สมาชิกใหม่เข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีนะครับเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ